บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางประกาศผลรอบที่ 2 ครั้งที่ 2 สำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ออกมาแล้วนะคะ ใครที่ลงทะเบียนไว้ยื่นเรื่องไว้ และที่สำคัญไม่ผ่านเกณฑ์ตรวจสอบเช็คสิทธิ์ตัวเองเลยค่ะ ว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการประกาศผลเพิ่มเติมครั้งที่ 2 นี้หรือไม่ หากท่านได้รับสิทธิ์อย่าลืมไปยืนยันตัวตนตั้งแต่วันนี้ และในส่วนของการยืนยันตัวตนถึงวันที่ 26 กันยายน 2566 สำหรับการรับเงินรอบแรก ซึ่งจะได้รับในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ในการจ่ายเงินทบสิทธิ์ย้อนหลังให้สูงสุดถึง 6 เดือนอยู่ที่ 1,800 บาท รวมจ่ายในการรับเงินรอบแรกสำหรับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ที่มีการประกาศผลล่าสุดครั้งที่ 2 เพิ่มเติมนะคะ ในวันที่ 1 ตุลาคมรับสูงสุดอยู่ที่ 2,100 บาทเลยค่ะ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหนอัปเดตกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะ ทางช่องก็จะมาแนะนำในส่วนของพี่น้องประชาชนท่านไหนนะคะ ที่ลงทะเบียนในส่วนของการยื่นอุทธรณ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในส่วนของเกณฑ์อสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินไว้ตอนนี้นะคะ ในส่วนของกระทรวงการคลังได้มีการประกาศผ่านทางเว็บไซต์ welfare.mof.go.th หรือว่ามีการส่ง SMS ถึงคุณผู้ชมที่ผ่านเกณฑ์ในส่วนของกรณีที่ดินเพิ่มเติมจำนวนอยู่ที่ 114 รายทั่วประเทศ ซึ่งผู้ที่ผ่านเกณฑ์สามารถยืนยันตัวตนได้ทั้งหมด 4 รอบ และจะมีการจ่ายเงินย้อนหลังให้ตั้งแต่ 6 เดือนจนถึง 9 เดือนเลยนะคะ ในการทบสิทธิ์ให้สูงสุดอยู่ที่ 2,700 บาท เรามาดูในส่วนของแต่ละรอบที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการยืนยันตัวตน เฉพาะคนที่ได้รับสิทธิ์ในการประกาศผลรอบอุทธรณ์เพิ่มเติมครั้งที่ 2 เท่านั้น กรณีเกณฑ์ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ 114 รายนะคะ รอบแรกจะได้รับเงินในวันที่ 1 ตุลาคมก็คือผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคม ยืนยันตัวตนมาจนถึงวันที่ 26 กันยายนจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินย้อนหลัง 6 เดือน เริ่มให้สิทธิ์ในวันที่ 1 ตุลาคมเนี่ยค่ะ รวมจ่ายอยู่ที่ 2,100 บาทเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าหากใครยืนยันตัวตนล่าช้าออกไปอีกนะคะ แล้วก็มีการยืนยันตัวตนในวันที่ 27 กันยายน ถึง 26 ตุลาคมค่ะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในวันที่ 1 พฤศจิกายน รวมจ่ายนะคะ ทั้งหมด 7 เดือนของเดือนเมษายนถึงเดือนตุลาคมเลย ก็จะได้รับวงเงินอยู่ที่ 2,100 บาทค่ะ ส่วนใครที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็ประกาศผลอุทธรณ์นะคะ แล้วก็เพิ่งยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ 27 ตุลาคมถึง 26 พฤศจิกายน กลุ่มนี้จะเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 ธันวาคม 2566 แล้วก็ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินย้อนหลังของเดือนเมษายนถึงเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ 800 บาท รวมจ่ายอยู่ที่ 2,400 บาทเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็รอบสุดท้ายนะคะ หากยืนยันตัวตนล่าช้าออกไปอีก คือยืนยันตัวตนตั้งแต่ 27 พฤศจิกายน ถึง 26 ธันวาคม 2566 ก็จะได้รับสิทธิ์ในวันที่ 1 มกราคม 2567 และก็สิทธิ์ในการจ่ายเงินย้อนหลังทั้งหมด 9 เดือน ก็คือเดือนเมษายนถึงเดือนธันวาคมเลย รวมจ่ายอยู่ที่ 2,700 บาทค่ะ ฉะนั้นนะคะ ทั้งนี้ทางธนาคารกรุงไทยจะมีการส่ง SMS ในการแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ไปยังหมายเลขโทรศัพท์ ที่คุณผู้ชมผ่านเกณฑ์แล้วก็ผ่านคุณสมบัติ ใครที่ได้รับแล้วก็อย่าลืมยืนยันตัวตนตามช่วงระยะเวลาดังกล่าว ส่วนสิทธิ์จะให้สิทธิ์จ่ายเงินย้อนหลังเฉพาะวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้นนะคะ ใครที่สงสัยติดต่อที่ในส่วนของศูนย์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยค่ะ 023955777 นั่นเองค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ